สวัสดีค่ะ ปูเป้ที่ปรึกษาการขาย Ford Sukhumvit 62 นะคะ วันนี้เป้พาลูกค้านะคะมารับชม Ford Everest Next Gen 2022 รุ่นสปอร์ตคันนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคารุ่น Everest Sport Next Gen 2022 จะอยู่ที่ 1,464,000 บาท และในส่วนของคันสีดำนี้จะเป็นคันที่เพิ่มแพ็กเกจนะคะ อยู่ที่อีก 60,000 บาทด้วยกัน จะเป็นราคารถที่ 1,524,000 บาทค่ะสำหรับสีคันนี้นะคะก็จะมีขาว มีดำ บรอนซ์เงิน สีน้ำตาลนะคะ สี Lightning Blue หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็สีขาวมุก แล้วก็สี Sedona Orange ค่ะสำหรับสีพิเศษที่เพิ่มราคานะคะ ก็จะมีสีขาวมุกค่ะ แล้วก็มีสี Sedona Orange นะคะ ที่จะต้องเพิ่มอีก 12,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พิเศษก็คือจะเป็นคันสีดำที่มีชุดแต่งมาด้วยนะคะ ชุดแต่งชุดนี้เรียกว่าชุดแต่ง cargo ค่ะ ชุดแต่ง cargo ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับตัวชุดแต่ง Next Gen Everest เดี๋ยวเป้พามาชมนะคะว่าชุดแต่งหล่อๆ ตรงนี้มีอะไรยังไงกันบ้างสำหรับตัว Everest Sport นะคะ ฝากระโปรงหน้ารถนะคะ ก็จะมีอักษรคำว่า Everest ตัวนูนแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งมาแล้วจากโรงงาน ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนแบบดำเงานะคะดำดุพร้อมในส่วนของโลโก้นะคะ ที่มีความแบบดำแบบหล่อๆนะคะ จะไม่ใช่ดำแบบโครเมียม ซ่อนในส่วนของกล้องนะคะ 360 องศาไว้ทางด้านล่างด้วยค่ะ ถัดมานะคะพระเอกของเรานะคะ ชุดแต่งคันนี้จะเป็นชุดแต่ง cargo นะคะ ชุดแต่ง cargo เนี่ยค่อนข้างที่จะมีสไตล์ความแบบเฉียบแล้วก็ดุดันมากๆนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ครอบของเดิมเข้าไปนะคะ ในส่วนของพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ยังคงใช้งานได้อย่างปกติเลยนะอันนี้นะคะจะเป็นลักษณะสีดำด้านนะคะ ซึ่งจะตัดกับตัวรถนะคะ ที่เป็นสีดำเงาทำให้รถออกมาดูหล่อดูแบบเท่สุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้สำหรับตัว Everest Sport นะคะเขาก็จะมีไฟหน้ามาให้แล้วนะคะ ไฟหน้า Daylight นะคะ วิ่งกลางวันสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะที่มากับชุดแต่งนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อดำด้านแบบนี้เลยค่ะ จะมีความมีแบบฉลุนะคะ ตัวนี้นะคะให้ดูคิ้วล้อเนี่ยดูมีมิติมีความสปอร์ตมากขึ้นสำหรับล้อนะคะล้อตัวนี้จะเป็นสเปคเดิมนะคะ มาจากโรงงานเลย ล้อตัวนี้นะคะสำหรับตัวซีรีส์นะคะจะเป็น 25555R20 ตัวนี้ก็เป็นขอบที่เป็นยาง HT นะคะ วิ่งได้พื้นถนนค่อนข้างเงียบแล้วก็นุ่มนวลเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่อง 2.0 bi-turbo นะคะเกียร์ 6 สปีดตัวนี้จะอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันค่ะ มาในส่วนของภายในสักเล็กน้อยนะคะ ภายในคันนี้นะคะก็จะเป็นภายในแบบ Everest Sport นะคะ ซึ่ง ภายในเบาะเนี่ยค่ะจะเป็นเบาะหนังดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีดำแบบนี้นะคะ เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพวงมาลัยเรายังคงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เหมือนเดิมแบบนี้เลย เกียร์นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ หน้าจอ Sync 4A นะคะ ด้านล่างแบบนี้เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีให้ทุกรุ่นสำหรับ Everest และก็ในส่วนของ Push Start ด้วยนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ทางด้านในนะคะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังฝาท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้าย hands-free นะคะ ก็คือสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวนะคะ ลูกค้าสามารถ ไปที่รถปุ๊บเตะนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดได้เลยสำหรับไฟท้ายนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆนะคะ จะมีเฉพาะตัวรุ่นสปอร์ตกับไทเทเนียมพลัสเท่านั้น จะเป็นฝาท้าย LED Signature นี่เลยนะคะ สวยๆนะคะ ลูกค้าแทบไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ไฟท้ายแบบนี้นะคะ มาจากโรงงาน ด้านหลังนะคะ เสริมหล่อด้วยสเกิร์ตท่อคู่แบบนี้เลยนะคะ เป็นเซตเดียวกันกับทางด้านหน้า แต่ว่าท่อคู่ตัวนี้จะเป็นท่อที่เป็นท่อแต่งนะคะ ตัวนี้เนาะครอบของเดิมเข้าไปนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมสำหรับ Everest นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เต็มถังอยู่ที่ 80 ลิตรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถ Ford Everest Next Gen รุ่น Sport 2022 คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ชุดแต่งสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เป้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ